ย ฮะยังอุ่นๆอยู่นี่ เถิกอี
ยังบ่เคยเด้ ขี่รถซอดอยู่ป่านี่ มามื้อนี้ซอดอ้าวซอดซอดมา
ว่ามีลิงไผ่เข้ามาเลย
อืม อ่าต้มมื้อนี้เมนูแกงป่าปุ้ย ฮะ ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆทักทายสบายดี เอฟ ซี วันนี้บรรยากาศก็เงียบๆหน่อยนึงตอนเช้าตอนนี้หกโมงเช้าไปหน่อย ข้าจะได้ออกหาลัดเช้าก่อน ออกหาลัดเช้ามาจะหายามกลับนะ ประมาณอยู่เจ็ดแปดโมงมาหายามกลับน้องเลย ถ้าหาไปยามเช้าวัดกระแต กระแตหรือกระไน มันสิบ่นะมันสิบ่ทันได้หากินแต่เช้าหลายต้องมายามสายๆใส่กระแตกระไนหากินเด้ คืนนี้จะไปหาเลาะ เบิ่งกะเหาะตอนเช้าๆพี่น้อง ถ้าซอยก็นี่นะ มันจะขึ้นสูงต่ำๆตอนเช้านะก็เหาะนะ ไปก่อน เลาะแถวต้นกระบอกแถวนี้แหละ ท่านแจ้งคักอยู่ได้ ยังมืดอยู่ เห็นหน้า แบบนี้ก็มันก็แจ้งนะ แต่กลางทางยัง มืดๆอยู่ ตะเวนทันขึ้น แกงคักอะไรพี่น้อง มาอยู่นี่ ก็น่าหลายเลยพี่นี่นะ แต่มันรักเลย ว่ามันไม่มีบนเพิกเฮาอยู่แปดเนี่ยนะคอยอยู่แปด มันก็เลยแล่นหนีพี่น้องเอ้ยแต่นึงเห็นแล้วห้องปอกปอกปอกแล่นหนีมัดพร้อม ก็เลยบ่ได้ทันยิงมันซ้ำ ก็จะได้เลาะลงอยู่ เลาะลงไปเบิ่งกลับในคือกลับขึ้นมาเลยนะ พอดีละช้าๆจังหน่อยเจ็ดโมงแปดโมง กลับเปิดกับผู้เลยลงไปผู้ ไกลเติบได้แคมโหยมันโดนน้อยผู้ ยามเลาะขึ้นมา ยามลงไปเอาตะพูขึ้นมา ล่มมานี่ พังเสียงกันในก็เหาะค่ะ ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงลมดังกว่า แวะบังคับก่อนไปหน่อยฮือมาเลยนะ ถือบ่ถือก็แม่นฮือเลยนะ เพราะว่า ให้มันสายค่อยกะ อืมสมอยพี่น้องเอ้ยบ่มาน นะ ยังคือเก่า ก็มีอยู่ได้พอของขวัดแต่แต่แต่หึงแล้วอยู่หุม อยู่ตามผมตามนี้เนี่ย น่าจะเป็นมีกระแตกระนุ่งขวัดนะ เอามาแล้ว ยามมึงอย่างนี้ ลาวนี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ยังยังอยู่นะ เก่งเท่าไรแต่บ่มี หรือว่ามันทันสายบ่เจ็ดโมงตอนนี้นะ แต่ค่อยยามเลาะมือผู้ อ่ะมาเบิ่งหลังที่สามพี่น้องเอ้ย ยามเลาะขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าคอยลงมาหลุมสุด หลังนี่เกียงอืม คอยเข้าไปเสีย สายเข็งเลยพี่น้องเอ้ย สายกลับเข็งเลยแต่ผู้ถือหรือเปล่านะ อ๋อตัวเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่า หมดแล้วนะ หนูว่าอย่างดีเลย ฮู้ หมดละกินนะหมดละ โอ้ยหนูว่าแบบบีใหญ่นะ รู้มันเบิ่งหมดละ น่าจะเป็นกระจอนนะเอาถึงไปกินนะ อืมแต่เสด็จ เสบัดพี่น้องเอ้ย กินหมดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะเบื้องหน้าจะเป็นกระจรกระจรนี่กินได้ กินประเภทเนื้อเดียวกัน นัวแต่โตนมีให้ บ่เอาได้พี่น้องเอ้ยปะเลยนะมาว่ามันกินเมื่อได้ขาแอวลงไปพุ่นนะเออแต่ขาเอิกขึ้นมาหาข้อหาโห นี่ นี่ นี่เห็นบ่นี่ นะโหมันมาละ ที่มันก็เหาะแถวนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อ้าวโก้ย เฮ้ยดีตัวน้อยก็ดี น้อยลีนี่จะพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้จะเป็นหนูแดงน้อยนี่นี่ หนูบ่ใหญ่หนูแดงน้อยนี่นะนี่ ยังพ่อจังเกงเนาะมันอยู่แบบนี้ หาเลาะยำกับเลาะมือแล้วบัดนี้ เพิกกันไหนกะห้าวบาดเดียวนึงพี่น้อง แต่อื่นออกไปแล้วมิดเลยมือทามีห้าวมาเลยเลย เฮ้ยก็จะได้ ยำกับเลาะมือนะ สายเติบละ คือฮอดแปดโมงแล้วเจ็ดโมงปลายละ เบิ่งหลังนี่โอ้ นี่พี่น้องเว้ย อันนี้ก็หนูแดงอีกแล้วนี่ แสดงว่าบ่มานเสามันนี่นะถือแต่หนูน้อย มีแต่หมูนกน้อยทั้งหมด นะ หมูนกน้อยจะลาย ก็เหาะบ่เห็นพี่น้องปกติไปน้ำหมูนกน้อยก็เหาะนะ อืม นะ มีแต่นกน้อยเชียวๆอยู่นะถึง เอาเบื้องหลังนี่ก่อน ยังสองลางทางเหนือเลาะทางมือพวก แค่นี้แล้วเมื่อวานนี่นะ อืม ครับพี่พี่น้อง โอ้พี่ หนูวายนี่ นี่ น่ะนี่หนูวายพี่น้องเอ้ยนี่ ลูกมันเลย ไม่ได้ใหญ่น้อยๆอยู่ หนูวายพี่น้องเอ้ยแต่มันไม่ใหญ่นะฮะลูกมัน ห้องพยายามล้างเมื่อวานนี่มันกระแตเลยพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายถึงชุดนะนะ มันแม่นหลังสุดท้ายไปมันมดนะมันอยู่ถึงหมู่ อยู่ไกลกว่าหมู่หลังนี่นะ อืม มานอีพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ากับมานอีกระแตคือเก้านี่ นี่ คำว่านี่ก็กระแตนี่ นั่น มานอีเลยพี่น้องเอ้ยกระแตซองติ้งเลยหลังเดียวนี่ มานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมานกระแต หลังที่เอ๊ะ เช้าที่สองโอ้หากระทือพี่น้องเอ้ย ฮะยังอุ่นๆอยู่นี่ เทิกอีนี่ เมื่อวานนี่กระเทิกนี่กระเทิกอี วานนี่ก็ทำ ตรงทำเต็มก้นคักง่ายมันนี่กระเทิกอีแล้วนี่ กันท่าไปว่าบ่ฟ้าวจะมือนะ เก้าโมงชั่วโมงหายามเห็นไหมกระแตมันอ้อหากินสูงประมาณประมาณ เก้าโมงแปดโมงเก้าโมงขึ้นไป แต่เช้าคือว่ามันบ่ค่อยทื่อหรอก แต่อันเนี้ย ต้องซอยๆโอ้หากระทือได้นี่ยังอุ่นๆอยู่ มาเลยแสดงว่าตอนนี้กระแตซองเด้งนะว่านี่กระแตทึก ทำเต็มก้นข้างในทำตรงๆนึง ครับคอยยังอยู่สี่หลางเลยพี่น้อง เลาะมือเลย ทางมา เดี๋ยวสีเลาะมือเลยได้ ยังอยู่สี่หลางนี่หลางที่สี่ กำลังสีเฮายาม โอ้จะม้อยพี่น้องเอ้ย บ่มานนะยังยังอยู่คือเก่า ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีทื่อ มาทางเห็นกระแตแล่นผ่านมานี่เฮานี่เอาอุ้มนี่ มันทันมามาฮอดพี่นะ คอยมายามแต่เช้า ขนูบ่ถือก็แสดงว่าแล้วนะตอนเช้าๆนะ ผู้ยอมเลยพี่น้องเอ้ย มีระวังตีระวังมือข้างเว้นมันก็อ้อขี้เข็บนี่ความลายนะ เฮ้ย นั่งพึกขณะอยู่ดีๆ เมื่อคืนนี่ก็แบบนี้แหละย่างตามทางอยู่ดี ข้างเว้นก็อ้อได้นี่ อันตรายนี่ ครับหลายสุดท้ายก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยนะนี่ นะนี่มันเอาขึ้นมากินอยู่นี่นะบก ก็น่ายได้ ให้บ่ถือ ค่อยก็สิได้ออกมือก่อน นั่งเพิกก็น่ายมือเพิกละ เห็นตัวเดียวแล้วออกมิดเลย โอ้ยตั้งว่าเป็นตะยานเด้ลมเอ้ย ต้นไม้ให้เด้มันน้อยพี่น้องเอ้ย รับหน้าแมท ลมโอ้ แห้งแห้งวะ ปากกาฮอดเหล่าแล้วคู่มือนี่ ลมนี้พี่น้องยอม ยอมลมในยามนี้นะ แม้แต่เหล่าก็เฮาก็ยังระวังไว้ดอกตกลมโพดมือก่อน
มาป้าไอ้นี่คือชัดคน
เออผ่านต้น มาแต่เช้าแท้
น้องเอา
มีเวลาเช้าบ่
ไม่ไปนะเท้าต่อไพ่อ่ะ
เช้าอยู่แต่ไพ่ เนาะ
อยู่ที่มีเผื่อไป
บ้านอาหารบ้านอร่วย
ที่มาหาประกอบรถก่อนรถกะสรุปแล้วกะ บ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ฮอดฮอดฮอดได้แล้ว ขาเฮาไปละบัตรรอบสุดท้ายบัตรที่แล้วหั่นล่ะไปอันนี้คือเก่าสอดคือเก่า กะสิได้บดนะพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละกะสิได้เปลี่ยนกับบ้านกระตอง กันว่าสิได้เปลี่ยนกันบ่ได้เปลี่ยนอยู่ฮอดบ้านเลย ที่มาหันเฮาก่อนโอ้ย เป็นครั้งแรกเลยนะในประวัติศาสตร์ ที่รถสอดอยู่แตะป่านยังบ่เคยชอดได้แบบนี้เลย
คนยิงบนดุแล้วมันพระ
อ๋อ บดมือคือเก่าพี่น้องเอ้ยรถไฟกันเลย ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ล่ะนี่บดรถนี่ มือแบบนี้ ยังบ่เคยเลย ขี่รถสอดอยู่ป่านี่ มามือนี้สอดอ้าวสอดบดมา
มงปลาไม่ได้เรื่องแบบ
นั่นละ
เนี่ยแบบนี้บ่เรียกเราวานเรา เออ เรียกต้องพาไปเหรอ เจ้ามาวันนี้มาแล้วดีว่า ได้ว่ะเยอะเนี่ยถึงว่า
นี่ไง
เป็นกระชอบโลด
โอ้พักขมิ้นก็มาพอมันจะได้ก้อยอ่ะ
ก้อยฟักนี้
ยังฮีดอยู่
ยอตัวมายอห้ามหอนเขางัดฮัก
เพื่องาน
เต็มดิ
นัดเวิร์กเขาจัดปันมาแล้วบ่
เมื่อแล้ว
เมื่อวานนี้
เขาเมื่อว่านี่เลย
แล้วชิปโต
มาเดี๋ยวเหย
อ่าเดี๋ยวเฮ้ยโลด
ใส่ได้ลายเนาะอันนี้จะ
โอ
โคน้โคนโคน
เป็นแต่ไปด้วยเนาะ
มันจะเชื่ออยู่ได้แบบนี้นะมาชุดหน้า
ป้าตัวตัวใหญ่เลย
โอ้ลายเนาะทองเนาะปลาถึงมองเนาะ
อี
เชื่อหลังเดียวนี่มั้ง
ตรงล่างได้ใช่ป่ะ
ทำเดียวนี่ทั้งหมด
ล่างนี่มันช่างต้น
ซื้อแล้วมองมองนะ
ซื้อมาซื้อ
มองเพื่ออย่างนี้รักมองเพื่อละ
มองอยู่มองนี่
มองช้อน
เออยังไง
เอาเลยที่ก็ไม่เอา
ก็รักมีอยู่
หาลักมอง ไม่ได้เสียหายเหตุเลย
ลายไม่เอาถือลายนะ ปลาดุกกระทือเนาะ
เออทางนั้นแหละสื่อหลาย
โอ้สมกับเพิ่นว่าหลายดีเนาะ
นี่ นี่น่าคอยว่าชวนเจ้าใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือหน้ามือหน้าว่ามือหน้า
บ่อนคอยว่าเป็นแฟนยังไงกับเด็ก
ตายจะเจอดิ
มองไม่มี
ถือดีเนาะ
คือไปเชื่อเอาไปเอาไปเชื่อมดนะ
เฮ้ยมาต้นนี่มันเชื่อมใช่ไหมโลด
เยอะถึงลายอยู่นี่ว่ามีลิ้นไผ่เข้ามาเลย
มาต่อผ่านทองเฮ็ดเลย
เขายัง
ชมก็หำยุดอยู่ได้
อันนั้นมันหน้าที่ของเขา
คุ้มอยู่
หน้าที่ของเขามันหา
นี่ <laughs> หน้าที่
โอ้ได้พอไปลุง
หน้าที่ผู้ใช้ใช้บ่
ได้
นี่ก็ใหญ่คักเลยตัวนี้
บอกลุงมารับลุง
อ๋อ
ลุงลุงละ
ซ้ำเดียวแล้ว
ซ้ำเดี๋ยวกว่าจะเลย
กว่าเขาอีก
แต่มีไปดอกพวกกับนั่นอย่างเงี้ย ไม่กว่าคนคนนี้
ไม่เลยเก็บเครื่องเก็บของเครื่องของนี่คือแปดแล้วบัดนี้ไปทางเลยย้าย
เดี๋ยวคอยย้ายบ่อนนี่คอยนอนเอาพอดีนี่ดิ
ย้ายบอลละ
ลมปะนี่
ฟ้าคนเกตอยู่เนี่ย
ไปบ้านเกียรติอยู่บ่
ไม่ทัน
ไปยิงหมู
เสื้อไปเสื้อมองไอ้โบตัวนึง
นี่
ปู
ใส่กะอายเพิ่นเอามาให้เลยพี่น้องเอ้ยมาทางบ้านพุ่นละอาย มีผู้มาเนาะถามไปผู้ใดผู้ใดก็บ่มาให้เนาะใส่มาแต่เช้าๆผู้ มาแต่หกโมงตอนนี้แปดโมง
มาจากที่กาอยู่ป่า
ลูกแดน ที่มันเกิดไว้
ฮะลูกแต่สี่โมงครึ่งไปขนมเขาอีก
แต่ว่า พวกเขาพาไปใช่ไหมเฮ้ย มันก็ท่าเลย ไปเรียเวียดนี่ท่านเปิดห้านี่ข้อประตูนี่ตุ๊บตุ๊บ
ขลุ่นกันละโลด
ไล่วะ
ขลุ่นนะลีเนาะผมว่า
ตื่นตื่นตื่นนะ พวกเรียก
พอจะได้ใส่รถมาฮอดพี่ไม่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องเฮ้ยปู้มา เอาใส่รถเฮาบัดนี้ คือสิบ่ได้บดละบัดนี้บ่ ข้อก็ได้บดแล้วล่ะ
ได้เป็นโลกเป็นต้นป่า
ได้กันแล้วมาที่
ที่นะ
ตามเขาชุบทุกคนเลย
ก็จับเด็กมาเลย
คือจะเข้ามา
อ้าวมาคิงโชว์รถก่อนค่อยกัน ตายได้พี่น้องเว้ย
คือเจอกับเขา
มารอบนี้
มาถึง
เนื้อก็บ่ได้
ปลา
ตีรถก็ชอดปะ ทุบเลยแบบนี้
อันนี้เป็นหน้าปลาเนาะ เนี่ยเขามาจากที่นา
ว่าลมเป็นยานเราเฮ้ย
ดีก็ที่ได้จะทับตาย
เอาได้แล้วละบัดนี้ หันจังเดียว
ก็จะว่า นึงเขามันปลายยังไงนะ ดึงนึงได้จะขั้นหน่อย
เขา
ยำสอนยำ
มาต่อเอา
ก็จะดีนานมาก
คือเห็นนั้น
ผู้สาวเลย
โหบ่ได้โหยได้ เอาเรื่องเงินปลาได้ เอาเรื่องโหยได้คือเห็นโหยรถเอาเรื่องปลาได้
สาวมาป่า สบายเขาได้
กวางเลยปลา
ต่อจีจี้ปลากินข้าวก่อนยำข้าวก่อน ปลานี่ทั้งหมดแล้วจุฬานี่
ก็มันดีๆกินนะก่อน
เจ็บไหม
อ่าชวนปลาพี่ไปเมื่อคืนนี้เอ้ยพี่ไป
ดูที่กินดูที่หมูน้อยนะสองตัวละ นี่น้อยไปเลยเลยบางหอยมันสิ ได้เลยสอง
อันเมื่อคืนนี้ อันนี้เมื่อเช้านี้ อันนี้เมื่อคืนนี้นี่ เมื่อเช้าตื่มตัวนึง กระแตเมื่อเช้านี่
กินครับลูก ป้าจะคุกโคกเลย
อ่าตัวพอจะดีก็ได้เลย
หมอเป็นกินมีเจยแล้ว ไปขึ้นยังไง กลับหาเบ็ดมาก่อน เขามือย่าวมาเถอะนะ หาว่าไฟมาเอามือย่าวห่า ป่าแคมปิ้ง มือย่าวเอา
เขาพี่เอาพูดได้เขาว่าเรื่องไปเลยเนาะ
มาโชคลายชนตามเลยตามด่านเลย
โอ้จะมาจอกออกไปทำเช้ารอมักจะพอทำเช้าอะไร
ห้อยตามนั่นนะ
นี่น้อยเห็น
ห้อยเห็นตั้งห้าห้อยมาตั้งห้า
อยู่ทางนี่นะเฮ้ยน้ำน้ำน้ำตอนเลิก น้ำทางนะห้อยอัน เสือเมียมันนะ
หอนน่ะลาย
เสือเมียเช้านี่นะ เช้าถึงเจ้า
เออ
ดิน กินมาป่าก็ได้กิน ที่เห็นนั้นไปนอนอยู่ โหยแล้วแบบนี้กระบะทองนี่
กี่เห็นเช้าละ
บ่มีเด้อผู้สาวมาหาเสือหมอกไม่เคยเถอะ เคยแต่ไปกับบ่ทองช่องพ้นไปหาซาปลากั้งยามนี้
เอาเช้ามาปีนั้นด้วยใช่ เช้ามาเลยใช่
แต่ก็ต้อง
มาหากินนี่มาบุษาจะเอามาหกไปเผลอ มาละการ เดี๋ยวนอนกดเขาเนี่ยจะไปหาเรื่อง
เขาอีนิ่มเด้นิ่มชาวผู้ไทยเพิ่นเด้
การเอา
กูมูเขาชาวนิ่มเพิ่นเด้
เพื่อเราเอามานำ
มาชุดนี้กัน
น้ำแล้วทิศเอาไม่มานำเห็นบ่
นั่นไม่บุษาเอามาละการได้
จานป้าแล้ว
ป้าแล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็ อันช่วยกันข้างให้จับไว้จะมันไปนำเหมือนกัน
ปั่นหมาแล้วจะไปลำเพิ่น เพิ่นวิธีคือเข้ามาจากบ้าน
คราวนี้ก็มีอีก
อ่ากว่า ไปกิน กินข้าวเมิดไปเลย ได้หมูก่อน
อยู่เลยสองคนเจ้า
โย
เขายังลาอยู่เขาไม่ยังเมื่อ
บ้านบ้านพอแล้วพัดมีไปหามันแม่
คอยมือก่อนคอยนะ
พัดพอพัดมาชวนไปอีไปอีไปหิงอไป
ไก่อะไรคากะคัดคือว่า หนาวพร้อมนอนแล้วก็
เดี๋ยวนอนตั้งกันเลย
คิดบุกไป
เห็ดบดเห็ดบดพี่น้อง อ้าวตัวดอกใหญ่ดอกนาก็ตอนนี้แต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ได้ จูบมันแต่ว่าใหญ่คักอะไร
ทางลัดมาพี่นั่นเห็นในบทเลย
เออ
ทางลัดอืม
ถึงสองเมพร้อม
เอามามาแต่ขายไปโดมนะหาวันการไม้พุ่นนะ
เติมแล้วนะ
อ๋ออีละ
เห็นดอกนั้น หอนเนี่ยนะป๊าด ขึ้นเลยมันล่ามกูเทิงกูนั่น
ขึ้นเอาไปได้
มาไม่ได้
ผมเดิน
เอาไม่ไหม้นี่นะ
ขึ้นไปไม่ย่อยสู้เอา
ไปเดินนี้ก็
มันนอกเราฟิวหอนนะ
ได้ยินว่าสี่ห้าสิบนี่
โอ้ เดี๋ยวนี้ได้ชับนี้
มาแล้ว
เออแต่พุ่นบ่
เออคนนอกตัวนี้นั่น
ยังไงเลยนี่เถอะ
โอ้ยแต่มันมีงานลูกหาเองละ
มาเรื่องไม่หางขยับขยับเฮาซะเนาะ
เออ
อ่าอันนั้นว่าเรื่องมือละวันนี้เราไม่หาหอดเรื่องไม่หางล่ะเฮ้ยดินชาแล้วบ่ ระวังแม่พาจับได้ได้หูขาดได้
โหมันบ่ค่าเขาก็ได้มีเงินให้เขาเนาะ
นี่เพื่อนมีปะละกระดูกสีเลี้ยวละ
ไม่ก็ยากเพ้อ
มาว่าเนี่ยมันจะสีงามอีกแล้ว
ทำในชีวิตเลยสิ
ดูโจ้เลยนะ
เนี่ยขา
ตัดเว้ยยามือนะเจ็ด ตัดกูก่อนบ่
อืมโต ต้นเบ็ดน่าใหญ่ก็ต้นนี้ มาพัก กับจีมใหญ่เลยนี่
บอกให้จักตัญญามันชูตายแล้วบ่จักตัวนั้นนะ
นั่งโง่
จักพวกกสีตัญญาเนาะ
จะได้ประมาณ
จะได้เห็นมัน
อืมหายะแล้วว่าพอดี
เห็นมันหักเฮ้ยเห็นจับนะ
ยายนี่เป็นเฮาหาเรื่องสิมียานเลย
อืมตำมาคิดก่อนนะไม่คิดจ้ะ
ยานเงินก็
เดี๋ยวคนเมืองเอารถเมืองไงดิ
นี่
อนุญาตเงินผมจะยึดเจ้าเขาละอย่างนี้เราคุก
นี่ ตำแก้วก่อนมานี่ เขาเยอะเข้าแล้วก็เยอะ ซาเวลาเติบ ฟ้าเยอะมือเนี่ยพี่น้องเยอะเข้าก็เยอะมือก็เยอะมือ เอ้า ต่อ พี่เปล่าเกียรติไว้เป็น
เออลืม
นักกระโด
เออไม้อันนั้นนะ
แต่จะแซ่บแน่นอนเพื่อนนำวิญญาณ
นะคือเยอะมันลุกนะไม้ตัวเขาถือเข้ามานะ
มา ดังลุกเล้งๆขึ้น
นี่บ่นี่บ่ปลาเนี่ยเฮ้ย
ขึ้นมานาวด้วยน้อยเจ๊งโอ้ย
บ่เตเด้อถึงจะมานำ
เออดันดัน
ฮะ
ชวนเดียวเฮ้ยป่ะเอา
ดันดัน
ขึ้นนะ จะน้อยนะ นั่นเองนะเขาไปทางแม่
ว่าจะปลาลงพร้อมบัดบ่ได้พี่น้อยนี่
ถึงบุรีเลย
มาพักนี่บ่เป้ยเอามาพักก่อนมาพักเป้ยเอาปลาลงปลามันเป็นปลาขาวก็เลยเป้ยไว้
มาที่หน้าไหมเลย
ผมมีแล้ว
ไม่ใช่นะเขาไปเอาอยู่ดับไลนั่นไหม
เป็นมีจะได้มาสิหนึ่ง
เอายัง
ได้มาโห
ง่ายใหญ่ง่าย
หยาดกูเลยด้วย
เดียวกันหมด ลาวไทยกันไทยก็เห็นบอก
เสียปลาลงได้ไปนี่เลยนี่
เปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็จับแล้ว
อืม
เปลี่ยนพลังเลย
อ่าต้มมื้อนี้เมนูแกงป่าปุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
คนหากัน
ผมคนเอาเฮิงได้กินตัวนึงนี่
มีเงินแล้วบ่ผิดกฎหมาย
บ่ได้หมู บ่ได้นะนี่ ได้ไรเลย ที่มันหาก็ได้
อ่าเนี่ยมาหลายรอบแล้ว
เป็นกระดาษเนี่ยบ่มันท้องคือไม่เอาก็ได้ ท้องมันเต็มได้เลยจ้ะ
อยู่ในก้อนมันคนนั่นแหละคนอยู่ในกายมันเฮือนได้เบาเนาะ
นอนอยู่บ่อนเยอะเป็นน้องอ้อม
เออมันใช่นะ
ใช้เลยฮะ
อืมตัวพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ใช้
แต่ละคนก็หิวข้าวกับการฟ้าจะมือเนี่ยว่าจะมือแต่เช้าสุดท้ายมาว่าได้มือแต่เช้าซ้ำนี่ นี่
ไม่งานเลยพอลงรีบ
ได้อยากไม่
โอ
เออ
้
เป็นไม่อะไรแกพัน
แกงอันปลาใส่ผักมันนี่นะ ปลากับปลา ปลาเขาเอิ้นปลาไหลไก่บ่ปลาไหลไก่บ่ปลาไหลไก่นี่ละ
โอ้รู้เลย
จักชื่อแนวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งปลาดุกโบเกตเพิ่นตัวนี้ก็ได้
แพงนี่ พันแปด แพงแล้วใครซื้อ
มันอะไรดีนะปลา
เป็นสามร้อยก็พอแล้วเนาะเนี่ย
โต นา โต มาปรุงแกงกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย มันมองค่อยความผมบ่เนี่ย
แล้ว
ฮักชิโย ฮักชิเขาให้ตะก้อยน้องมีแนวกินซ้ำ
แล้ว
นี่
ถ้าเจออยู่หันยังที่ง้อไปนะเบิ่งนั่นละ คืนนี้
ข้ามมันมาแล้วมันลืม
ปลาโตกินมดจะบอกเขาแกงมดบาดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
เมดปกำสอนมาไปใช้บ่หมดหมดกินเฮินหมดบ่หมดบ่มือ
อ่ะ กินมดเทอเมอร์บ่บ่ทองบ่ต้น
เออ จับ
เฮ้ยไม่แล้วพี่น้องเอ้ย
จับปิ้งปลาเลย
มา
บ้ารถปิ้งปลาเมื่อกี้เพื่อจำได้แนวแซ่บเป็นเรา
จำได้ ได้ได้เลือกกินชิ้นหมูได้
อืม หมูบ่เฮอบ่จะกินแนวแซ่บบ่ได้เนาะ
เยอะพอดีๆมอยิ่งเอ้า
เอาได้ โหนี่มีเอาบ่
หัวไก่แซ่บเลย เพื่อนเจ้าน่ะ
ไก่วันนะมีบ่บางทีวันนะ
อ่า อย่างนั้นนั้น
ไก่
ไก่ไก่นั่นน่ะ
ไม่เคยเห็นหรอก ไม่เห็นแล้วอีกครับ
ว่าทำงานเห็นหลายเมือง
ไก่ไม่มีก็ได้
มีดง ที่เหรอ โอ้
ใหญ่
ห้องยังเห็นล่ะ
โอ้
อ๋อไหม
เอาโบกใหญ่ก่อน
อ๋อก็อ๋อ มันมีแน่ไหน วินเอ้ย
บุกบุกบุก
ไม่ใช่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งใดเนาะ
พยาเลย
หืม
กินไหม
ยากละ
มีเยอะเข้าไปเริ่ม
ยากคนเสียเท่าได้
เอาไหม
คานตอบเลย
มามามาเพียงมา ลายขนาดปากอะไร ถ้ากินยอมได้เฮ้ยเอ้ย
ตักมามาปักนะ
มาฟากโลด
มาปักเลย
มันจะได้ปลาได้เถียนก่อน ปลาก็ยังลายไปน้อย
มาไม่กินข้าวมาเนี่ย
โยอิ่มทำนั้นลายอิ่มกูมือกูเอ็น
กูมือเนาะ
นั่นแหละมันมีมือ ทิมเข้ามัน
ผ่านทองมันออกก่อนหมู่ อิ่มแล้วผ่านทองเอาผ่านต้น อีกเลยละ
เดี๋ยว
ไอ้บดนี่
ยัดเดียว ว่าต้นก็บอกเกณฑ์ยัดตอนเห็ดโบดบ่ยัดตอนป่า
อันยาวไว้ละ
ป่าที่กองกองอยู่บ่เอายัดยัดแต่ตอนเห็ดโบด
ใช่เว้ย
ตอนเห็ดโบดแล้วพี่น้องไอ้ปลาเป็นราคาอะไรเห็ดโบดเป็นราคาปะนี่
อืมที่เสียไป
ออกหลายเนาะ
จีกินเสียมา
เอ้าคุณข้าวกระแดง
จีน
หรือ
เราว่าได้เลย ในรถ
เอาเอาเอา เปิดตอนตอนค่อยมาตอนนั้นจะแห้งมานะ ค่อยมาอีรอบนี้จะตุยละ ข้าวใครจนเลยกินก็เฮ้อนะ เพราะว่าแต่ข้าวนะซีนก็เลยกินละมาเนี่ย
น้อยเกินที่
มาพาบอลอย่างนี้มาไปเฮ้ยมันเรื่องนี้ใช่ปะ
เฮ็ดอันนั้นปิ้นแล้วเนาะ
เบอร์นะที่ว่าเจอมันเจอนะมันจะพุ่ง
ตุยแล้วแต่ก็จะจ้อแห้งอยู่ดีได้ตุยแล้วนะกลมมันรูดอยู่ละ
เมื่อมีเนื้อจัก
มือน้อยเดียวมาอีด้า นางพาว่าต้นก็บ่เกตกินข้าว
ผู้สาวเลย
หลังจากประสอนกะเอ้าพี่น้อง ประสอนกะกินข้าวกินน้ำกะยาละพี่น้องเอ้ยกะคือว่าละจนว่าอิ่มครั้งนี้ได้ อยู่ในกินค่อยกะแกงปลา กะได้อยู่หนูกะหนูก็ได้สามโตสี่โต กะตาเบิ่ง เพื่อเขาจะเอาน้ำบ่ถึงเขาเอาก็ให้อัน มนุกเพิ่นมนุกเพิ่นจะได้พาขึ้นมาหาพี่น้องเอ้ยหาใส่กลับมาละ พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ เอาสำหรับคลิปนี้กับบอสอนก็จะได้ขอ จบคลิปเลยคลิปเลยเอาไว้พี่หน้าคลิปหน้าพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้กับบอสอนก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เลยไว้คลิปหน้าพี่น้อง เผื่อวิดีโอหน้าพอกันอีกทีนึง ฝากขอบใจเพื่อนพี่น้องละที่เข้ามาติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้